ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง สุดยอดวิชาศักดิ์สิทธิ์ เผยวิธีถอนคำอธิษฐานแก้บนที่จับไม่ได้ และยังได้บุญ ขอบอกเลยว่า วิธีนี้จะช่วยพลิกชีวิต ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ บ้านใดมีพระพุทธรูป ขอให้เร่งทำตามวิธีนี้ แล้วความร่ำรวยจะบังเกิด ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ เรื่องนี้ที่อยากให้ทุกคนได้เข้าใจ และรีบทำเป็นอันดับแรก นั่นก็คือการปลดล็อกตัวเองเสียก่อน หลายคนอาจจะสงสัยว่า เราเคยไปล็อกอะไรไว้ ถึงจะต้องมาปลดมันออกเสียก่อน ปลดล็อกที่พูดถึงนี้ก็คือ การไปอธิษฐาน การไปบนบาน หรือสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ ทั้งในชาตินี้และในอดีตชาติที่เราไม่รู้ การอธิษฐานนั้น เราอาจจะไม่เคยทำเลยในชาตินี้ แต่ในอดีตชาติ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เราเคยทำมาหรือไม่ ถ้าเคยอธิษฐานเอาไว้ในชาตินี้ เราจำไม่ได้ เรื่องนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะยกตัวอย่างให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง ท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ มีครูบาอาจารย์คนสำคัญท่านหนึ่ง ที่เชื่อกันว่า ท่านไปถึงซึ่งพระนิพพานแล้ว ซึ่งมีครูบาอาจารย์หลายท่าน ได้ยืนยันว่าท่านไปสู่พระนิพพานแล้วแน่นอน ที่คนไทยรู้จักกันดี และเคารพรักท่านสุดหัวใจ ท่านเป็นผู้ปฏิบัติธรรมชั้นสูง ที่สามารถระลึกชาติได้ โดยท่านเคยเล่าว่า ท่านย้อนไปพิจารณาถึงชาติต่างๆของท่าน ที่เวียนว่ายตายเกิดมานับไม่ถ้วน เคยเกิดเป็นทั้งคน พรหม เทพเทวดา สัตว์เดรัจฉาน ติดต่อกันหลายร้อยชาติ เป็นพระอริยสงฆ์ที่มุ่งสำเร็จโพธิญาณ เคยตั้งจิตอธิษฐานที่จะเป็นพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกกันว่าพุทธภูมิ ซึ่งการที่จะไปถึงเป้าหมายที่อธิษฐานเอา คือการบรรลุธรรม ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนั้น มันไม่ง่าย เพราะต้องสร้างบุญบารมีให้ครบทั้ง30 ทัศจึงต้องติดอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิด ในภพภูมิต่างๆ อีกนับล้านล้านชาติ จนกว่าบารมีจะเต็ม ตามคุณสมบัติของการเป็นพระพุทธเจ้า อย่างที่บอกไปแล้วว่าครูบาอาจารย์ท่านนั้นเป็นผู้มีอภิญญาระลึกชาติได้ท่านเห็นความทุกข์ทรมานจึงได้เกิดความเบื่อหน่ายของการกลับมาเกิดแก่เจ็บตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าและรู้ว่าถ้าท่านไม่ถอนคำอธิษฐานที่เคยอธิษฐานเอาไว้ในอดีตชาติท่านก็จะต้องมาเกิดมาเจ็บมาตายอีกนับไม่ถ้วนจนกว่าจะบรรลุตามเป้าหมายในคำอธิษฐานที่ได้ทำเอาไว้ท่านจึงตัดสินใจถอนคำอธิษฐานขอลาจากพุทธภูมิมาสู่สาวกภูมิเพื่อเป็นสาวกเดินตามพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันไปสู่แดนนิพพานไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้วเรื่องนี้คงพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งในเรื่องของการอธิษฐานล็อกตัวเองไว้กับสิ่งหนึ่งซึ่งจะต้องเป็นไปตามนั้นจนกว่าจะสำเร็จซึ่งไม่มีทางรู้ได้เลยว่าจะนานอีกกี่ภพกี่ชาติจะต้องมาเกิดอีกกี่ชาติถึงจะสำเร็จ หลายคนในชาตินี้อาจจะเคยอธิษฐานขอเกิดเป็นพระสงฆ์หรือผู้ปฏิบัติธรรมหรืออาจจะเคยอธิษฐานว่าขอเป็นคนธรรมดาอยู่อย่างเงียบๆไม่ต้องรวยเพราะอาจจะเบื่อในเรื่องของทางโลกพอมาเกิดในชาตินี้ทำมาหากินอะไรก็ไม่รวยสักทีเพราะคำอธิษฐานนั้นได้ปิดทางรวยเอาไว้ หลายคนในชาตินี้อาจจะเคยอธิษฐานว่าไม่ขอมีคู่ครองอีกเพราะอาจจะเบื่อชีวิตครอบครัวการทะเลาะเบาะแว้งมาในชาตินี้จึงไม่สมหวังในความรักผิดหวังในเรื่องของความรักตลอดเวลาเป็นคนอับโชคในเรื่องของความรัก หลายคนอาจเคยอธิษฐานเพื่อกลับมาแก้แค้นใครบางคนในอดีตชาติเมื่อมาเกิดในชาตินี้จิตใจจึงมีแต่ความแค้นเคืองจนไม่คิดที่จะทำให้ตนเองนั้นไปสู่ความสุขที่แท้จริงวันๆจิตใจมีแต่อิจฉาริษยาคอยแต่คิดจะทำลายทำร้ายผู้อื่นหลายคนถูกจริตกับการเป็นทหารรับใช้ชาติรับใช้แผ่นดินอธิษฐานขอกลับมาเกิดรับใช้แผ่นดินต่อแต่ทว่าในชาตินี้กลับอยากจะเป็นพ่อค้าวานิชหรืออยากร่ำรวยเหมือนมหาเศรษฐีแต่พยายามทำเท่าไหร่ก็ไม่รวยสักทีมีแต่อุปสรรคจะไปร่ำรวยได้อย่างไรเพราะคำอธิษฐานล็อกเอาไว้ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายเรื่องที่เป็นผลมาจากคำอธิษฐานในอดีตชาติที่เรานั้นจำไม่ได้ซึ่งควรจะแก้ไขเสียก่อนเป็นอันดับแรกสำหรับการไปบนบานหรือสาบานเอาไว้ในอดีตชาติหรือในชาตินี้หรือแม้แต่ไปสัญญาอะไรกับใครเอาไว้ แล้วไม่ทำตามที่พูดไม่ทำตามสัจจะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตต้องติดขัดตลอดเวลาเพราะมีกรรมทางวาจาขวางเอาไว้ หลายคนไปบนบานหรือสาบานว่าจะเลิกกินเหล้าแต่ยังไปแอบกินแบบหลบๆซ่อนๆแม้คนรอบข้างจะไม่รู้จะไม่เห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และกฎแห่งกรรมนั้นเขารู้และทำหน้าที่แน่นอนชีวิตนี้จึงทำอะไรติดติดขัดขัดตลอดเวลาดูเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี หลายคนสัญญาว่าจะช่วยคนหรือแม้แต่ตั้งใจที่จะไปทำบุญเท่านั้นเท่านี้แต่ถึงเวลาจริงๆเกิดเสียดายเงินขึ้นมาไม่อยากให้หรือแม้กระทั่งไม่ทำเลยหรือพอถึงเวลาจะทำจริงๆก็ลดจำนวนเงินลงชาตินี้หวังสิ่งใด ก็จะได้น้อยกว่าที่หวังตลอดเวลาไปเสี่ยงโชคหรือซื้อหวยอะไรก็ตามมักจะไม่ถูกจะมาแบบเฉียดๆสมมุติว่าซื้อเลข11แต่จะออก12หรือ10หรือแทนที่จะได้ลาภสัก100,000อาจจะได้แค่ 1,000 บาทแทน ยิ่งคนที่ไปสาบานหรือบนบานในเรื่องสำคัญไว้ เช่นสาบานว่าจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่อาจจะลืมหรือมีความจำเป็นอะไรก็ตามยังไปฆ่าหรือทำลายทำร้ายสัตว์อีกแบบนี้หนักสองเท่าเพราะนอกจากผิดสัจจะผิดคำสาบานไม่ทำตามที่สาบานเอาไว้ยังไปสร้างเจ้ากรรมนายเวรใหม่ขึ้นมาอีกและขอบอกไว้เลยว่า กรรมนี้เป็นกรรมหนักที่ต้องส่งผลอย่างน้อยที่สุดเจ้ากรรมนายเวรเขาก็จะไปขวางโชคลาภไม่ให้เราได้ อะไรที่เป็นความสุขในชีวิตเขาจะมาพรากเอาไปเหมือนกับที่เราได้พรากชีวิตเขาไป ครอบครัวจะมีแต่เรื่องวุ่นวายและเสียเงินเสียทองที่ไม่น่าเสียก็เสียอย่าว่าแต่จะมีโชคลาภเลยของเดิมบุญเดิมเงินเก่าที่มีก็จะหมดไปด้วยสำหรับคนที่ไปบนบานหรือสาบานอะไรไว้แบบมั่วไปหมดเมื่ออยากได้อะไร อยากขอความช่วยเหลือก็เอ่ยปากบนบานหรือสาบานไปทั่วจนตัวเองจำไม่ได้แล้วก็เลยไม่ได้ไปแก้หรือทำตามที่บนบานหรือเคยได้สาบานเอาไว้ พวกนี้ก็อย่าไปหวังเลยว่าจะมีโชคลาภร่ำรวยเพราะกรรมทางวาจานั้นเข้าข่ายไปดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปสาบานอะไรไว้ต่อหน้าพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรมชั้นสูงแล้วไม่ทำตามตัวอย่างมีมากมายที่ชีวิตนี้มีแต่อุปสรรคมาขัดขวางอะไรที่ควรจะได้ก็ไม่ได้ลาภใหญ่ที่ต้องได้ด้วยบุญที่ทำมาก็มาส่งผลไม่ได้เพราะมีกรรมหนักฝ่ายไม่ดีมาขวางเอาไว้ หรือมาชิงส่งผลเสียก่อนเพราะเป็นกรรมหนักกว่าที่ต้องส่งผลก่อนหรืออาจจะได้แบบโชคลาภเล็กๆน้อยๆแทนที่จะได้แบบเต็มที่ทางที่ดีที่สุดที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำเอาไว้ก็คือให้ปลดล็อกตัวเองเสียก่อนด้วยสองวิธีสำคัญดังต่อไปนี้ 1. การขอถอนคำอธิษฐานหรือคำสาบานนั้นเสียซึ่งในชาตินี้อาจจะไม่เคยไปอธิษฐานบนบานหรือสาบานอะไรไว้แต่เพื่อความไม่ประมาทควรทำเพื่อปลดล็อกตัวเองเสีย 2. ให้ทำตามในสิ่งที่เราไปบนบานหรือสาบานเอาไว้ทันทีหากจำไม่ได้ครูบาอาจารย์ท่านก็แนะนำทางแก้ไขเอาไว้ให้แล้วเป็นการแก้บนรวมที่รวมเรื่องการบนที่ท่านเองจำไม่ได้แล้วก่อนที่จะทำการถอนคำอธิษฐานคำสาบานหรือแก้บนอะไรก็ตามให้ท่านสร้างบุญใหม่ก่อนขอย้ำอีกทีว่าต้องสร้างบุญใหม่เพราะด้วยเหตุที่เราลำบากติดขัดไม่มีโชคก็เป็นเพราะบุญเก่าเราไม่พอที่จะส่งผล และเพื่อนำบุญใหม่นี้อุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ปฏิบัติธรรมหรือดวงจิตวิญญาณต่างๆเพื่อการไปขอขมาลาโทษเหมือนกับการที่เราไปขอโทษคนลองนึกดูว่าระหว่างไปด้วยปากเปล่ามือเปล่ากับมีสิ่งของที่เขาต้องการไปให้ด้วยแบบไหนเขาจะยกโทษให้มากกว่ากันและสิ่งสำคัญคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ปฏิบัติธรรมหรือดวงจิตวิญญาณต้องการมากที่สุดก็คือบุญไม่ใช่สิ่งของอะไร เพราะบุญนั้นเป็นความสุขและถือเป็นพลังงานที่สะอาดบริสุทธิ์ที่สุดในโลกการสร้างบุญนั้นอาจจะเป็นการใส่บาตรทำสังฆทานบริจาคเงินตามตู้ช่วยเหลือผู้คน อะไรก็ได้ที่เป็นทานวัตถุทำบุญให้เหมาะสมกับตนอย่าให้ตนเองเดือดร้อนหรือผู้อื่นเดือดร้อนเพราะอาจจะไม่ได้บุญแต่ได้บาปไปแทนสำหรับคนที่เดือดร้อนไม่มีเงินเลยจริงๆก็สร้างบุญแบบไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวด้วยการสวดมนต์ถือศีลห้าหรือทำสมาธิหรือแม้แต่ทำไม่ได้อีกก็ให้ร่วมอนุโมทนาบุญกับคนอื่นเขาเช่นเห็นคนเขาทำบุญก็มีจิตร่วมยินดีกับบุญที่เขาทำด้วยไม่ว่าต่อหน้าที่เราเห็นหรือในหนังสือพิมพ์หน้าทีวีในอินเทอร์เน็ตหรือใครมาเล่าให้ฟังก็ได้บุญทั้งนั้นซึ่งน้อยกว่าคนที่เขาทำบุญนั้นแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้บุญเอาเสียเลย หลังจากนั้นก็อุทิศบุญไปให้กับพระอริยสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติธรรมดวงจิตวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวรเขาเสียเพื่อขออโหสิกรรมขอขมาลาโทษท่านเสียก่อนและทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้วิธีถอนคำอธิษฐานแก้บนที่จำไม่ได้ด้วยบุญให้ตั้งจิตให้มั่นคงเสียก่อนแล้วกล่าวตั้งนะโมสามจบโดยว่าตามดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลด้วยสัจจะอธิษฐานในอดีตชาติและชาตินี้เรื่องอะไรก็ว่าไป เอาที่จำได้ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดถึงสิ่งของใดๆที่ได้บนบานสาบานสาปแช่งที่จำได้ก็ดีและจำไม่ได้ก็ดีมาถึงบัดนี้ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐานบนบานสาบานสาปแช่งทั้งหลายถวายแก้บนทั้งหมดณบัดนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรดวงจิตวิญญาณทั้งหลายโปรดมารับโปรดมาโมทนา โปรดมาอโหสิกรรมและโปรดสงเคราะห์ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าในครั้งนี้โปรดถอนตัวจากอุปสรรคทั้งปวงทั้งในเรื่องการงานการเงินสุขภาพขอโปรดเมตตาให้ข้าพเจ้าได้พบกับกรรมดีบุญกุศลที่เคยทำมา มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองจนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเถิดเคล็ดวิธีที่นำมาให้รับทราบนี้เป็นวิธีถอนคำอธิษฐานแก้บนที่จำไม่ได้ด้วยบุญที่รวมเรื่องคำสาปแช่งไว้ด้วยเพราะเราอาจจะเคยแค้นเคืองคนอื่นเขาจนไปสาปแช่งอะไรไว้มันจะย้อนเข้ามาหาตัวเองเมื่อช่วงที่ดวงตกเอามากๆช่วงที่วิบากกรรมไม่ดีมาส่งผลเต็มที่นับว่าเป็นวิธีที่แสนง่ายดายซึ่งไม่ยุ่งยากอะไรเลยแต่กลับได้ผลจริงโดยที่ไม่ต้องเสียเงินทองมากหรือไม่ต้องเสียเลยแม้แต่บาทเดียวและเป็นการเปิดทางใหม่ให้กับตัวเองไว้อย่างยาวเลยเพราะกว่าจะเข้าถึงพระนิพพานที่ถือว่าเป็นสุดทางของการเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าที่ต้องเกิดมาอีกหลายชาติกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานแต่สิ่งสำคัญมากๆก็คือ เมื่อได้วิธีถอนคำอธิษฐาน แก้บนที่จำไม่ได้ และถอนคำสาปแช่งแล้ว อย่าได้ไปทำอีกเป็นอันขาด ถ้าไม่ใช่เป็นการอธิษฐานเพื่อสร้างบุญกุศล หรือสร้างกรรมดี เพราะจะต้องมานั่งแก้ไขในเรื่องนี้ไปอีกตลอดชีวิต ท่านที่เจอเรื่องหนักๆ อุปสรรคต่างๆมาตลอดชีวิต แนะนำว่าให้ทำการถอนคำอธิษฐาน และแก้บนที่จำไม่ได้ด้วยบุญนี้ ทำบ่อยๆ หรือเท่าที่จะนึกได้ตลอดเวลา ก็จะดีต่อท่านมาก ทำเถอะ ไม่ได้เสียเวลา หรือเสียเงินอะไรเลย หากชีวิตยังพบกับอุปสรรคอีก ก็ขอให้เข้าใจตรงกันว่า เรานั้นเกิดมาหลายภพชาติ ไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียว สร้างกรรมไม่ดี และกรรมดีมาแล้วมากมาย เมื่อกรรมไหนส่งผลแล้ว ก็จบสิ้นไป กรรมอื่นก็ต้องเข้ามาส่งผลต่อ เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม แต่แก้ไขได้ด้วยการสร้างกรรมดีใหม่ ที่เป็นกรรมหนักฝ่ายดีให้มาก และตลอดเวลาได้ยิ่งดี เพื่อพาตนเองหนีกรรมไม่ดี ยิ่งทำมากเท่าใด กรรมไม่ดีนี้ก็จะตามไม่ทัน มาส่งผลไม่ได้ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่อง ที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทาน ให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ